สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม July นะคะ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ วันนี้พามาดูเริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะ ลักษณะราคาของ Time Frame Daily วันนี้เราเห็นชัดเจนนะว่าราคาหลุด support สำคัญเมื่อวานที่เราดูอยู่คือ หนึ่งเจ็ดสามสอง เนาะ เราลุ้นว่ามันจะหลุดไหม ตอนนี้หลุดแล้วนะคะทุกคน แล้วตอนนี้เองราคาพยายามที่จะ rebound ใน time frame ย่อยนะคะ เพราะว่าหลุดจาก หนึ่งเจ็ดสามสอง แล้ว หนึ่งเจ็ดสามสอง จะ turn มาเป็น resistance นั่นเองนะคะ พอมันเกิดแท่งถัดมามันเปิดใต้ หนึ่งเจ็ดสามสอง เนี่ยมัน rebound ขึ้นมาเนี่ยต้องมาวัดกันแล้วล่ะว่ามันจะปีนขึ้นได้หรือเปล่านั่นเอง ถ้าปีนขึ้นไม่ได้หมายความว่ามันหลุดจริงๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดจริงๆเนี่ยเลเวลถัดไปของราคาที่มันจะลงได้เป็นตรงไหนเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คกัน โอเค ดูมุมมองภาพรวมนะคะของ Time Frame Daily เองนะ เป็นขาลงที่แข็งแรงนะ มาดูแรงซื้อแรงขายเนี่ย เราก็จะเห็นว่าแรงขายเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบเนาะ เพราะว่า ตัวชี้วัดมันลงมาอยู่ฝั่งข้างล่างนะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็แรงซื้อยังไม่มีนะคะ แรงขายวันนี้ก็ยังไม่ได้ค่อยมีเยอะมากหรอก แต่ว่าถ้าเทียบกับแรงซื้อแล้วเขาก็มีมากกว่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งขายยังดูแบบมาแรงนั่นเอง อ่า ไปเช็ค time frame ย่อย สี่ ชั่วโมงกัน ที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานเรา เราบอกว่าถ้ามันหลุด หนึ่งเจ็ดสามสอง มันมีโอกาสลงมาทดสอบ หนึ่งเจ็ดสองสาม ทดสอบไปแล้วนะคะ อีกรอบหนึ่งหรือว่าอีกหลายรอบอยู่ทีเดียวถามว่าหลุด หนึ่งเจ็ดสองสาม หรือยัง ตอนนี้เพิ่งทำโลใหม่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ confirm การหลุด หนึ่งเจ็ดสองสาม ซะทีเดียว เพราะฉะนั้นราคาโดยภาพรวมแล้วยังวิ่งอยู่ในกรอบของ สี่ ชั่วโมงนะคะ สี่ ชั่วโมงยังเป็นกรอบด้านบนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามเก้าจุดสองเก้า นะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองสามจุดศูนย์เจ็ด ที่เดิมนะคะ ทีนี้ก็เนี่ย test อยู่แล้วก็จะหลุดหรือเปล่า เดี๋ยวไปดู time frame ย่อยหน่อยซิว่ามีโอกาสไหมนะ มุมมองราคาของ time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ แรงขายยังเยอะกว่าอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีกำลังอะไรมากนะคะ แรงซื้อไม่มีเลย <laughs> โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ resistance ที่เรามองเห็นอยู่ใกล้ๆใน time frame สี่ ชั่วโมงคือ หนึ่งเจ็ดสามสอง นะ และถัดขึ้นมานะคะ ถึงจะเป็น หนึ่งเจ็ดสามเก้าจุดสองเก้า นะลักษณะคล้ายเมื่อวานเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามันมันยังอยู่ในขั้นตอนที่แบบว่าพอหลุด หนึ่งเจ็ดสามสอง แล้วมา test หนึ่งเจ็ดสองสาม แล้วจะหลุดต่อหรือเปล่านั่นเอง ถ้าหลุดต่อนะคะเลเวลถัดไปของราคาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมาเช็คกัน วันนี้แบบว่า ดูจนตาแตกแล้วมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ โอเค อ้าย มามามา ถ้าหลุด สามสอง นะคะ เลเวลถัดไปของ support ของคุณนะคะ วันนี้ indicator วัดให้สุดระยะสวิงข้างล่างน่ะ อยู่ที่แถวแถวหนึ่งเจ็ดศูนย์สองถึงหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ ก็ต่ำกว่าเมื่อวาน เมื่อวานเรามองแถวหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะ โอเค วันนี้ก็แบบกำลังมุ่งหน้าไปหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องเช็คกันอีกทีนะ ถัดจาก หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง นะคะ ถึงจะเป็นระดับล่างสุดนะคะ ที่เป็น support ของ monthly คราวที่แล้วที่ หนึ่งหกแปดเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้คือให้เช็คทีละเลเวลเนาะ ถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดสองสาม เนี่ย เลเวลถัดไปคือสุดระยะสวิงข้างล่างนะ ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง ถึง หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ โอเค มาดูที่ สี่ ชั่วโมงไหม สี่ ชั่วโมงเข้าใจแล้วล่ะว่า เอ้ย test แล้วกำลังเด้งขึ้นน่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะ test แนวต้านตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปเช็คย่อยกว่านี้ โอเค มาดูที่ time frame เอช หนึ่ง นะ กรอบราคาของ เอช หนึ่ง นะคะ ด้านบนอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองแปด นะ ด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองสอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคากำลังแบบว่าถูกบีบอยู่ในกรอบนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าร้อย กว่าจุด แต่เราจะเห็นสังเกตว่าใน time frame ย่อยอย่าง เอช หนึ่ง เนี่ย ราคาก็ยังอยู่ใต้รั้วอยู่นะคะ ซึ่งรั้วนี้ก็คือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นเองนะคะ แล้วก็จริงๆมีสัญญาณ red dot ข้างบนมานะคะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจสำคัญวันนี้ของราคาคือตรงนี้เลย หนึ่งเจ็ดสามสอง นะคะ ว่าจะปีนขึ้นไหวหรือเปล่า ถ้าปีนขึ้นไม่ไหวเป็นเหมือนเมื่อวานนะ คือฝั่งขาขึ้นนะคะ ยังคงแบบไม่ค่อยมีความหวังอะ ถ้ายืนณจุดนี้ไม่ได้ อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค มาดู สามสิบ หน่อย สามสิบ เหมือนกันนะคะ คล้ายๆที่ เอช หนึ่ง เลย ก็คือกำลัง test หนึ่งเจ็ดสองแปด แล้วก็พยายามมาเลเวลถัดมาที่ สามสอง นั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็น่าจะสัมพันธ์กับว่ามันจะขึ้นมา test แอล เอ็ม เอ สองร้อย อาจจะ test แหลมขึ้นมาถึง สามสาม เลยทีเดียวนะทุกคน ถึง สามหก แต่ว่าต้องดูว่ายืนไหมนั่นเอง สิบห้า ล่ะ สิบห้า เหมือนกันนะคะ สิบห้า ตอนนี้กำลัง test แอล เอ็ม เอ สองร้อย เพราะฉะนั้นจุดวัดใจสำคัญของคุณคือบริเวณนี้นะ ตั้งแต่ สองแปด ถึง สามสอง นะ test แล้วยืนไหม ถ้าไม่ยืนระวังตบลงข้างล่าง วันนี้ฝั่งขาลงก็ยังคงดูได้เปรียบอยู่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ราคาอาจจะวิ่ง sideway อยู่ในกรอบแคบๆรอค่ะ ข่าวใหญ่ก็เป็นได้นะคะ ก็คือข่าวตัวเลขดัชนี ซี พี ไอ ช่วงทุ่มครึ่งนะคะ อันนี้เป็นแมตช์หยุดโลกอีกแล้วนะคะทุกคนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นตัวเลขสำคัญที่นักลงทุนทั่วโลกจับตามองนะ ถ้ามันออกมา แบบว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันออกมาเยอะกว่าที่คาดการณ์หรือว่าเยอะแบบน่าตกใจอีกแล้วเนี่ย มันจะเป็นตัว confirm นะคะว่าภาวะ recession นะคะของเศรษฐกิจสหรัฐที่กำลังกลัวอยู่เนี่ยจะ confirm ว่าเฮ้ย recession แล้วแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเมื่อวานตลาดหุ้น Wall Street นะคะมีการปิดลบรอตั้งแต่เมื่อวานกลัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะก็ปิดลบไปแล้วนั่นเองกลัวรอแล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็นะทุ่มครึ่งเนี่ยก็มารอ confirm กันอีกทีว่าจริงหรือเปล่านั่นเองนะคะโอเค เอามาเช็ค resistance สำคัญด้านบนด้วยนะคะเพราะว่ากี้บอกว่าตอนนี้มันกำลังรอข่าว ถ้าข่าวทำให้แบบเฮ้ย recession ไม่เกิดล่ะอะไรอย่างนี้นะคะ มีความหวังมีความหวังด้านบนน่ะมันไปตรงไหนได้บ้างถัดจากหนึ่งเจ็ดสามสองมันกรอบด้านบนของสี่ชั่วโมงที่หนึ่งเจ็ดสามเก้าใช่ไหม ถัดขึ้นไปอีกนะคะระยะ resistance สำคัญ คือตรงนี้นะ ที่หนึ่งเจ็ดห้าสองนะคะแล้วก็สุดระยะสวิงรายวันวันนี้นะคะ indicator วันให้แถวๆนี้นะแถวหนึ่งเจ็ดหกสามจุดแปดสามนะ เพราะฉะนั้นสรุปภาพรวมราคานะคะตอนนี้กำลัง test support สำคัญของ time frame สี่ชั่วโมงซ้ำอีกรอบหนึ่งและมีการเด้งตัว rebound ขึ้นมาสู่จุดวัดใจ มาตามดูจุดวัดใจนะคะว่ายืนได้ไหมนั่นเองนะคะไม่แน่ก็ว่าอาจจะมาพร้อมข่าวหรืออาจจะกระตุกก่อนข่าวก็เป็นได้นะคะ แล้วก็พอข่าวมาให้ข่าวเป็นตัวตัดสินนะเพราะว่าเราบอกแล้วว่าจริงๆแล้วฝั่งขาลงได้เปรียบนะคะแต่ว่าข่าวก็อาจจะทำให้เปลี่ยนแปลงได้นั่นเองนะคะโอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ